ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโตโต้
นี่มีรูปด้วยโอ้โหนี่รูปกล้องฟิล์มสมัยก่อนต้องไม่อัดฟิล์มตอน่นั้นอายุเท่าไหร่พี่ฝน
อ่า ใช ตอนนี้น่าจะเซ็นสัญญาครั้งแรกประมาณสิบเจ็ด
แต่หน้าเขาคงเดิมเลยนะ
เขาคงเดิมเพราะว่าไม่ได้ทำอะไร
เขาคงเดิม อันนี้คือ
นี่ดูดีนี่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 
อันนี้คุณพ่อ
ผู้จัด
นี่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 
อุ้ยมีนี่อีก
อ่าอันนี้อันนี้
นี่เห็นในช่วงแรกๆนะ
เราหวานแหววเราโชว์ความรักของเราอ่ะเออไหนมาดูอันนี้ด้วย
อ่า ไม่อันนี้ถ่ายกับเขา
โหอันนี้กี่ปีที่แล้วฮะ
โอ้โห
อุ้ย
สิบปีที่ช่วงแรกๆเลย
ช่วงแรกๆเลย
ช่วงแรกๆเกินสิบปีนะ
เกินค่ะเกิน
เกินค่ะเกินเกิน
เออแอบดูรูปไปแล้วขอมาแอบดูตู้เสื้อผ้าหน่อยได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้างตู้เสื้อผ้า
เกิน อ่า อ๋อ
อะไรเนี่ย
ของหนูค่ะ
ของพี่เอเหรอฮะ
ค่ะ
อันนี้เอาไปรับตรงไหนฮะเอารับข้างหลังนี้เป็นจุกอย่างนี้นะเออดูเสื้อผ้าหน่อยระดับเจ้าแม่
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่า จริงๆแล้วนี่เป็นของพี่เอนะ
อันนี้ของพี่เอนะ
ของพี่เอ
ของพี่เอทั้งหมดนี้หรือคนละครึ่งฮะ
ไม่ไม่พี่ได้มีมีซอกนี้หนึ่งหนึ่ง
ซอกนี้แล้วก็ซอกโน้นต้องใช้ว่าซอก
ใช้คำว่าซอกเขาว่าเล็กมากของพี่เอประมาณกี่เปอร์เซ็นต์จากร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
มีสักยี่สิบ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพี่ฝนหมดเลย
จ้ะยี่สิบ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูมี
ใช่จ้ะ
อ่ะไปดูกันบรรยากาศ
อีก ให้หนูเปิดเองแล้วกันหนูจะได้เว้าเอง
โอ้โห นึกว่าตลาดลงเกลือ โอ้โหทำไมมันแน่นขนาดนี้ครับเนี่ย
แน่นมากค่ะแทบไม่มีที่ว่างเลย
นี่พี่ว่าจะแอบไลฟ์ขายของอยู่เนี่ย
ผมว่ามีไม่ต่ำกว่าหมื่นชุดอ่ะ
ค่ะ
อันนี้อีกแค่เสี้ยวหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วเขาบอกว่ามีอีกหลังหนึ่งที่ไว้เก็บเสื้อผ้า
ค่ะ ใช่
ใช
ออกคอนเสิร์ตเลย่นะพี่เอ
ค่ะใช่ใช่ใช่
เขาเคยแอบโละไปให้แดนเซอร์
อ๋อเหรอไปให้แดนเซอร์
ใช
ใช่เพราะว่าพี่ฝนเขาไม่รู้หรอกบางทีป้ายังไม่หมดเลยเขาก็
่
จำไม่ได้หรอก
ยังไม่ได้ ซื้อประตุนเอาไว้เดี๋ยวก็ได้ใส่
พี่ฝนถามจริงใส่หมดเหรอใส่หมดเหรอซื้อมาขนาดนี้หรือว่าหรือเราใส่ทุกตัว
เมาส์เหรอเมาส์เหรอ ไม่บางก็ใส่เกือบทุกตัวนะแต่บางทีอ่ะเราใส่ไปแล้วชุดเนี้ยก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวไปอีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวมันเทรนด์มันจะกลับมา
อ๋อก็เลยเก็บไว้
ก็เลยเก็บไว้ก่อน
มันมีประเด็นอีก
มีประเด็นอีกเหรอ
มันมีช่วงอ้วนกับช่วงผอม
อ๋อ ช่วงอาจจะแบบจำมั่มนิดนึงก็จะมีชุดนี้เก็บไว้อยู่
ใช่ตอนนี้ก็เลยเก็บทั้งอ้วนทั้งผอมไว้ค่ะ
ก็เลย ต้องเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าผอมเราก็มีใส่
ช่วงนี้กระแสกระแสกำลังมาพอสอนะฮะก็เลยเป็น
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ไปดีกว่าเลิก
ไม่ใช่
พี่ฝนนี่ก่อนจะคุยเนี่ยผมแอบเห็น
ค่ะ
ร้านยาดองของพี่
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ยาดองค่ะแต่ว่าเป็นผลไม้หมัก
อ๋อ
ก็คือ
เพื่ออะไรเขาช่วยอะไร
เพื่อสุขภาพค่ะ
อ๋อพวกนี้คือเพื่อสุขภาพหมดเลย
พวกนี้เพื่อสุขภาพหมดเลยก็คือเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะ
อ่า
อันนี้ที่ใช่ในขายในน้ำแปดเซียนในไอจีอันนี้ป่ะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนั้นคืออีกอันหนึ่งของพี่ฝน
อันนั้นอีกอันหนึ่งค่ะอันนี้คือต้องใช้เวลาในการหมักก็จะมีพวกมังคุดมีมะเฟืองลำไยมีลูกยอ
เอาเหรอ
ไปเอาสูตรมาจากไหน
ก็ว่างไงก็ดูจากเนี้ย
ก็คือตาม YouTube เนี่ยแหละ
ศึกษาใช่ศึกษา
แล้วก็หมักต่อสองปีจุดเริ่มต้นของคุณอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้นี่เราคุยกันไปเนี่ยกับแดนเซอร์กับนักร้องมันไปพัฒนากันตอนไหนที่แบบว่าที่คุณไม่เคยชอบเออ
อืมไม่เคยไม่เคยชอบแบบนี้
เออ
ตอนแรกเราไม่ได้คิดอะไร
อืม
มันเหมือนมันซึมลึกเราก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันแล้วก็เขาก็คือดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบถ้าเกิดว่าไปคอนเสิร์ตด้วยกันก็จริงแต่ว่าไม่ได้นั่งรถตู้ไปด้วยกันนะนอนพักก็คนละโรงแรม
อืม
อ่า
ครับ
นะคะแต่ว่าตอนเช้าก็จะมีอะไรมาแขวนไว้หน้าห้ององแล้ว
ข้าวเหนียวหมู
พี่พี่โทษนะตอนนั้นเป็นแฟนกันยัง
โอ้ ยยัง
ยัง
ตอนนั้นยังไม่เป็นแฟนกันด้วย
ยัง
ยังยัง
นี่ไงแขวนก๋วยเตี๋ยวหมูเอ้ย
นี่ไงจีบนี่
ใส่ข้าวเหนียวหมู
ก๋วยเตี๋ยว
ไงบอก
ปิ้ง
ปิ้ง
เออเขา
อ๋อนี่คือกำลัง
อันนี้กำลังจีบคือหมายถึงว่าทางนี้ก็เอ้ยคิดว่าเป็นเพื่อน
ก็คือ อ่า
นึกว่าเป็นแฟนกัน
ปกติ
ใช่ใช่
แต่นี่ก็เอาข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อ่ะ
ไม่ปกตินะเพื่อนฉันจะเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งไปแขวนกันหน้าห้องเธอไหม
หรอ
ไม่มึงก็ต้องโทรหากูแล้ว
ไม่
เออมันดูเกิน
พี่โอลงมา
มดดำทันไหม
ห้าสิเออ
ไม่เมื่อก่อนพี่ฝนก็ชอบเดินทางเช้าแบบว่าเจ็ดแปดโมง
ไม่แต่เขาเป็นสายลูกทุ่งไงเขาเข้าใจ
ไม่แต่พี่ฝนเขาก็รู้อยู่แล้วไงว่าทางนี้แอบปลื้มถูกมา
รู้ไหมคุณรู้ไหมหรือยังไม่รู้
รู้ไหมพี่
เอว่าเขารู้แต่เขาหลอกตัวเองใช่
หลอกตัวเองนี่
เออจริง
แสดงว่าแต่โอเคแหละอย่างที่เราเรารู้
จริงจริง
แล้วก็รู้สึกละค่ะแต่ว่าเราแค่เรายังแบบว่ายังไม่เปิดใจให้เขา
เอ๊ะยังไง
อืม
อ่าแต่พอเราห่างเขาปุ๊บเราก็รู้สึกเฮ้ยชีวิตเหมือนมันขาดหายอะไรไป
อืม
อ่า
ตอนนั้นกี่ปีเข้าไปแล้วที่ซึมอย่างเงี้ยพี่
แล้ว ที่ซึม
จริงๆมันไม่ได้กี่ปีหรอกค่ะพี่โอคือว่าเหมือนก็คุยกันคุยคุยกันแบบมันไปแบบเรื่อยๆจนแบบเขาแบบเหมือนแบบเราคุยกันทางข้อความเนาะจนเขาส่งข้อความมาข้อความนึงว่าอย่าเป็นอย่างนี้บ่อยๆสิเดี๋ยวใจอ่อน
ก็เป็นปี เออเออเออ
เราก็เราก็ไม่ให้คืนนะแล้วก็
นี่แหละพอเขาพูดคำนี้มาแล้วพี่โอเอเอก็เลยรีบลุกเลยอุ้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 ยเอาแล้ว
อันนี้รีบลุกเลยเออว่าแล้ว
อันนี้ช่วงหวานชื่นแต่ว่ารู้มาตะกี้ที่เราคุยกันข้างบนว่าแบบว่าก่อนที่จะมาถ่ายรายการนี้เห็นว่าทะเลาะกันหนักเกือบจะไม่ได้มาถ่ายรายการนี้เลยฮะ
ใช่
เกือบเลยค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
เรื่องไหนบ้างเยอะมาก
ขอเขาทำในหลังคาโรงเรือนในไส้เดือนน่ะแล้วเขาก็จะแบบ เนี่ยใช้เงินอีกแล้วเนี่ยนู่นนี่นั่นซึ่งมันไม่ได้แพงมากค่ะมันไม่กี่
อืม
เท่าไหร่
พันบาท
อืมอืม
อ่ะ
ไม่กี่พันหรอกค่ะพี่โอแต่ว่าเหมือนเราคุยกันว่าหมดหมดทั้งหมดหนึ่งพัน
ขอได้ไหมอ๋อเออ
อ่ะ
พอมาเก็บตังค์สามพันห้าเราก็โอ้ตายแล้วอะไรอย่างงี้
เออเข้าใจ
คือไม่อยากให้ใช้เงินแหละเอาง่ายๆทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่
เรื่องเล็กๆน้อยๆก็จริงแต่ว่าบางทีอ่ะ
เออแล้วมันบียอนไปถึงขั้นจะไม่ถ่ายรายการทำไมยังไง
เขาชอบเป็นนานคือชอบแตกก็จะไม่คุยดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบเนี่ยความสุขของพี่ฝนรู้ไหมทุกวันเนี้ยพี่ฝนไม่มีความสุขเลย
อ๋อก็คือ อ๋อ มีร้องไห้มา
คือเขาอาจจะมองอนาคตก็จริง
อืม
ค่ะ
แต่ณปัจจุบันถ้ามันไม่มีความสุขอนาคตมันก็ไม่มีความสุขค่ะ
มันก็ไม่ควรเป็นเขาอ๋อคุณคิดอย่างนั้นคนละคิด
อืม
ใช่
ค่ะ
เออ
อืม
นี่
อ่าและนี่คือพี่ฝนก็มอง
เอ๊ะทำไมตาแข็งๆนะเมื่อกี้ตอนมอง
อ่า
นะ
อ่า
ตาแข็ง
ไม่หรอกพี่ฝนมองอนาคตแต่เอมองแค่พรุ่งนี้
ๆเอ
แล้วก็เลยเราก็เลยมาคุยกันใหม่โอ
อ่า
อ
เคงั้นต่อไปเอจะไม่มองพรุ่งนี้ละ
อืม
เอจะมองแค่ความสุขของพี่ฝนแล้วกัน
เอ
อ่า
ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหาย
อืมเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
หายไหมถ้าคำนี้หาย
หายหาย หาย
จะสอนไว้เลยนะผู้หญิงเนี่ยนะมึงอย่าพูดอะไรเกินนี้แค่บอกว่าโอเคเป็นความสุขของฝน
ใช่ เออ อ่า
มึงจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
เดี๋ยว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 อันนี้เรื่องเขา
อุ้ยคุณอ้อเหรอ
เหมือนเอาเรื่องที่บ้านมาพูดนะ
แล้วทำให้เราปุ๊บเสร็จก็จริงนะแต่แบบประมาณว่า
อืม
พอใจยังอะไรเงี้ยทำให้ก็ทำให้
บางทีเราก็เป็นนี่เป็นเหมือนกันบางทีแบบยอมแล้วทำให้แต่ว่ามันต้องมีการ
ค่ะ
กวนตีนไงอย่างเงี้
จวกเอาไว้นิดนึงอะ
เออ
ยกวนตีน
แทงนิดนึงก่อนไปอะไรเงี้ย
เห็นบอกว่าเวลาถ้าสมมติทะเลาะกันปุ๊บเขาไล่คุณออกจากบ้านเลยเหรอ
ใช่
โอ้ชอบไล่มากเลยค่ะจนแบบขอแล้วแบบขอร้องเถอะอย่าไล่เลยนะ
ชอบไล่ออกจากบ้าน
ต้องต้องขออย่าเขาอย่างนั้นว่าอย่าไล่ออกจากบ้านเลยนะเหตุการณ์มันเป็นยังไงถึงไปขอร้องเขาว่าอย่าไล่เลย
ค่ะ ค่ะใช่ ก็พอแบบอะไรพวกเขาก็ไปเลยนะไปเลยนะ
แล้วเขาก็ประมาณว่าขับรถจืดออกไปเลยนะ
อืม
แล้วเขาก็ขับรถกลับเข้ามาประมาณว่าไม่คิดหรอว่าถ้าเขาขับออกไปตายอ่ะ มันจะยังไงพี่ฝนเลยว่าอ๋อถ้าตายก็ดีแต่อย่ามาตายที่นี่
จนถึงวันนี้สิบกว่าปีอยู่เขามาขาดเขาได้ไหม
ก็นั่นน่ะสิมันก็เลยแบบว่ามันก็ขาดไม่ได้
ก็ขาดไม่ได้ แล้วถ้าสมมติเขาเก็บของออกไปจริงๆเคยไหม
ยังไม่เคยนะเดี๋ยวต้องลอง
โอ้ย
ไปไป
พี่พี่ฝนเขาคิดว่าเอไม่กล้า
อืมแต่จริงๆแล้ว
แต่ถ้าวันหนึ่งเอก็ไม่กล้า
ดีแล้วอย่างเงี้ยอยู่กันนานอย่างเงี้ยอยู่กันนาน
พี่ฝนเคยเล่าบอกเพิ่งมารู้ตัวเองว่าคนที่อยู่ข้างๆตัวเองเนี่ยเป็นคู่ตัวเองมาสิบแปดปี
ใช่คืออยู่ด้วยกันจนกระทั่งมันเกิน มันเกิน
อืม
อืมอืมผูกพันละ
ความเป็นแฟน
ฮะ
มันมันกลายเป็นผูกพันมันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติพี่น้องเป็นคนในครอบครัวจะมีสักกี่คนที่ที่จะรองรับเราได้แบบนี้
เป็นคนในครอบครัว
อืม
เขาบอกไปขายขายที่ดิน
คืออยู่กันมาแบบว่าสู้ชีวิตกันมาหลายๆอย่างแล้วค่ะคือมันมีปัญหาหลายอย่างค่ะแล้วล่าสุดอะ
อื ม ก็วิกฤตเนาะ
วิกฤตแล้วก็ถึงเวลามันจะมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งเพื่อเดินสายประมาณยี่สิบคิว
ค่ะ
ก็เลยตัดเสื้อผ้าไปประมาณน่าจะล้านกว่าบาท
โอ้โหเสื้อผ้าเวลาทัวร์คอนเสิร์ตที่เป็นล้าน
แดนเซอร์ค่ะพอเสร็จปุ๊บงานยกเลิก
เออ
พองานยกเลิกปุ๊บล้านกว่าบาท
ยกเลิกทั้งหมดเลย
เราก็แบบเอาตัดไปแล้วทำยังไงดีเราก็ต้องหาเงินมา
อืม
พอเสร็จมันไม่ได้ปุ๊บเอก็เลยขายที่นา
ที่นาของเขาที่ของเขา
ที่นาของเออะค่ะที่สุดท้ายที่มีอยู่เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเอขายที่นาเพื่อเอาเงินไปใช้ตรงนี้ให้แต่ว่าขอพี่ฝนเรื่องนึงว่าห้ามไล่ออกจากบ้านอีกนะเขาไม่มีที่ไปเลย
อืม
อ๋อ
อ๋อนาก็ขายไปแล้วไง
ค่ะ
นั่นแหละเป็นจุดที่คุณบอกเอาเราคงจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขาแล้วล่ะ
ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วเพราะว่าในยามลำบากก็มีเขาช่วยเหลือก็ที่ที่คนบอกว่าเนี่ยพี่เอมาเกาะเรากินเนี่ยก็คือมันไม่ใช่อย่างนั้นก็คือว่าเรา
อืม
ช่วยกันทำมาหากิน
อะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเราทำมาหากินช่วยกันกว่าจะผ่านมาได้แต่เราก็เหมือนโดนโดนหลายอย่างประมาณว่า
อืม
เสียดายของผิดธรรมชาติ
อืม
อ่าอุ้ยไม่ติดตามแล้วเอ้ยแปลก
สมัยก่อน
ดราม่า
นู่นนี่นั่นดราม่าอ่าแล้วก็แบบว่าเอ้ยมาเกาะแน่เลยนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราก็ไม่เราไม่อยากพูดอะไรมากมาย
ครับ
เอออยากรู้พี่แล้วที่บ้านว่าไง
ที่บ้านเหรอคะ
ฮะ
ไม่ได้ว่าอะไรค่ะที่บ้านก็คือน้องๆนี่มีครอบครัวกันหมดอะไรเนี้ยแล้วพ่อกับแม่เขาก็จะเป็นห่วงเราเหมือนกันนะตอนแรกๆว่า
อืม
ฮะ
เออทำไมเรายังไม่มียังไม่มีลูกไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเห็นพี่เอมาดูแลแรกๆเขาก็แบบว่าเฮ้ยจะจะจะได้ไหมจะ
จะไม่มีลูกไม่มีแฟน
อืม
ดูแลได้ไหมแล้วพอเริ่มแบบนานเข้านานเข้าเขาก็รู้สึกว่าเออก็มาดูแลลูกสาวให้เขาดีอะไรประมาณนี้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็ดี อ๋อ
อยากรู้เคล็ดลับอะพี่เคล็ดลับที่ทำให้พี่สองคนแบบรักกันมานานถึงสิบแปดปีเผื่อคุณผู้ชมที่เขาเป็นแฟนกันแป๊บๆเลิกๆอะไรเงี้ยมีเคล็ดลับอะไรไหมฮะในการดูใจกันตลอดสิบแปดปี
ค่ะ ก็คือไม่ใช
ทะเลาะบ่อยๆ
ทะเลาะก็มันทำให้รักกันมากขึ้นนะ
่ ไม่ มันมันมีคนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งลงคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งเย็น
เออ
ฮะ
เท่านั้นเองค่ะ
รู้เลยอ่ะ
เออจริงคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งเย็นคนหนึ่งขึ้นคน
หัดหัด คนหนึ่งร้อนคนหนึ่งเย็น
มันต้อง balance ใช่
หนึ่งลง
ใช่ต้อง balance แล้วก็
ไหมฮะ
แต่ส่วนมากคนนี้น่าจะร้อน
อ่าแล้วก็หัด
ต้องยอมต้องมีคนยอมอ่ะ
เออต้องมีคนยอมแต่ก็ต้องขอโทษกันให้เป็น
อ่า
ครับคนหนึ่ง
อืม
ก็เลย
ร้อนคนหนึ่งเย็นต้องสลับกัน
ใช่มันก็ balance กันเขาเรียกว่าสมดุลหยินหยาง
อ่าใจเย็นๆเข้าไว้
อืม ใช่ อ่ะฟังเรื่องราวแล้วแบบว่าซึ้งเนอะความรักของเขาเนอะวันนี้เรามีของขวัญแต่งงานล่วงหน้าให้ด้วย
อุ้ย
เออเอาไปมอบกันเลยครับไป
จริงเหรอคะ อะไรอ่ะ
ไอของขวัญแต่งงานพี่วันนี้เราเอา Air Carrier Color Smart มาให้พี่สีขาวดีไซน์เรียบหรูเหมาะกับทุกบ้านพี่เบื่อใช่ไหมนี่เขามีหน้ากากผ้าเนี่ยที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยเลือกสีไหนอยากจะให้เข้ากับห้องไหนเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลย
ค่ะ จ้ะ
ใช่
โอ้โห
และความล้ำอีกอย่างของเขาคือเขาสามารถสั่งเปิดแอร์ผ่านแอปมือถือจากนอกบ้านได้เลยด้วยพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บนะบ้าน
ใช่
เย็นเลยโอ้โห
เย็นฉ่ำ ถูกต้องครับอ้าวมอบให้พี่เอกับพี่ฝนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
รุ่นนี้ขอบถูกใจพี่เอเพราะพี่เอชอบเทคโนโลยีใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
สมมติใกล้ๆจะถึงบ้านอยากให้บ้านเย็นๆเปิดให้เขาเลยเขาจะได้ไม่อารมณ์เสีย
อ่า
อ่า ทำทุกอย่างก็เพื่อความสุขของพี่ฝน
นั่นแหละ
ชอบคำนี้
มาปิดรายการกันดีกว่านะคร
อ่ะไปัไหนมาเนี่ย
บ ผมไปเข้าห้องน้ำมาฮะ
โอ้ย
ทำอะไรฮะคุณมอบแอร์กันยังครับผม
เสร็จแล้ว
ทำไมผมไม่เคยได้มาอยู่มอบแอร์กับพวกพี่เลยอ่ะ
คุณนี่เอ
โอ้โห
อ
อ่าสุดท้ายแล้วจะปิดรายการแล้วนะคะก็อยากฝากถึงหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจถึงความรักเพศเดียวกันพี่ช่วยพูดสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะจริงๆความรักอ่ะมันไม่ได้แบบว่าจำกัดนะว่ามันต้องแบบว่าเพศไหนเพศไหน
ค่ะ อืม
อืมอืม
ค่ะ
เพศไหนก็สามารถรักกันได้ถ้าคุณรักกันจริงๆแล้วก็ปรารถนาดีต่อกันจริงๆพี่ฝนเชื่อว่าในยุคนี้ก็พ่อแม่ก็เริ่มเปิดใจกัน
เปิดใจ
อ่
เยอะแล้ว
แล้วล่ะ
า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกไม่ได้ไปทำให้สังคมเขาเดือดร้อน
อืม
ครับ
อ่าเขาถ้าเขารักกันแล้วเขาดูแลกันจะมีอะไรที่ดีไปกว่านี้ที่จะ
อืมใช่
ลูกจะดูแลซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้
ครับ
อ่า
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ฝนก็อยากจะบอกว่าความรักมันไม่มีพรมแดนต้องอย่างนี้มันถึงจะเป็นแบบนี้มันไม่ได้
อืม
หนึ่งบวกหนึ่งไม่ได้เท่ากับสองเสมอไป
สมบูรณ์แบบ ใช่ใช่ค่ะเพราะ
อืม
เออ
ฉะนั้นก็ขอฝากไว้ด้วยขอให้รักกันจริงๆปรารถนาดีต่อกันจริงๆแค่นี้ก็พอแล้ว
เออไม่ต้องถามกู
เงินนะ
ทำไมนะ
พอเรามีเงินความรักก็เกิดเนาะ
มี
ความรักก็จะมีเนาะ
เออนี่ไงคุณมดเขาถือคตินี้
ไม่ใช่ ฉันก็อยากจะเปิดแต่ไม่รู้จะใครจะยอมมาเปิด
เยอะแยะ
จะไปหาที่ไหนไม่มี
อันนี้
หายาก
เดี๋ยวก็มา
สี่สิบกว่าแล้วไม่มีแล้ว
อืมอ่ะฟังฝากบอกไว้เลยว่าใครที่ชอบมดดำก็
inbox มา
ไม่ต้องกับทัวร์กูลงบ่อยช่วงนี้ไม่ไหว
ขายตรงเหรอ
อ่ะขายตรง
ทัวร์กูลงบ่อยไม่ไหว
อยากจะเปิดถล่มวังค้างคาวหน่อย
วางค้างคาวโอ้โห
วังค้างคาวของคุณมดดำ
วางข้างข่าวเออ
เอาแล้ววันนี้ขอบคุณพี่ฝนขอบคุณพี่เอมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณฟอย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าต้องไปกันอีก
ไปอีกนะ
ยินดีครับยินดี
ขอบคุณนะ
อ่าขอบคุณ
ครับ
พลอ
ครับ
ใครไม่ว่างผมมาช่วยได้
ย ได้เลยสนุกดี
กลับมาพบกันตีท้ายครัวได้ใหม่ฮะทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงสิบห้าดูช่องสามกดเลขสามสิบสามอาทิตย์หน้าเจอกันครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ